บทที่ 31 ความเจริญรุ่งเรืองและความท้าทายใหม่ เมืองศูนย์กลางกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของภูมิภาคนี้ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลเข้ามาค้าขายสินค้ามากมายหลากหลายชนิดทำให้เมืองคึกคักและมีชีวิตชีวาชาวเมืองส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าและคนคุ้มกันสินค้ารายได้หลักของเมืองจึงมาจากค่าผ่านทางเข้าเมืองและภาษีการค้าที่เก็บจากพ่อค้าที่มาค้าขาย ถึงแม้เมืองศูนย์กลางจะเจริญรุ่งเรืองแต่หวังลู่ก็ยังมีความคิดที่จะพัฒนาเมืององค์ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอีกเขาเล็งเห็นว่าเมืองศูนย์กลางควรจะมีสินค้าเป็นของตัวเองเพื่อลดการพึ่งพาอาศัยสินค้าจากเมืองอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือผลผลิตทางการเกษตรที่เป็นสินค้าหลักของเมือง อย่างไรก็ตามการจะขยายพื้นที่การเกษตรนั้นต้องเผชิญกับอุปสรรคสำคัญนั่นคือป่าอสูรที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองป่าแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ร้ายนานาชนิดทำให้การเข้าไปถางป่าเพื่อทำการเกษตรเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง เพื่อให้สามารถขยายพื้นที่การเกษตรได้หวังลู่จึงตัดสินใจที่จะระดมกำลังทหารจากทั้งเมืองคริสตัลและเมืองน้ำแข็งมาช่วยกันถางป่าอสูรการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างทั้งสองเมืองมากยิ่งขึ้น ในระหว่างที่หวังลู่กำลังวุ่นวายกับการเตรียมการเพื่อถางป่าอสูรนั้นฟางเฟยและหลิวเหมยก็มักจะมาเยี่ยมเยียนเขาอยู่เสมอทั้งสองสาวต่างก็มีความห่วงใยในตัวหวังลู่และต้องการที่จะช่วยเหลือเขาในทุกๆเรื่องการที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับหวังลู่ทำให้ทั้งฟางเฟยและหลิวเหมยได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้นเรื่อยๆความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองสาวจึงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปจากความเป็นคู่แข่งกลายมาเป็นเหมือนพี่น้องกัน ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนนั้นมีความซับซ้อนและน่าสนใจหวังลู่เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางที่เชื่อมโยงทั้งฟางเฟยและหลิวเหมยเข้าด้วยกันฟางเฟยเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวเธอมีความสามารถในการปกครองและมีความรักชาติบ้านเมืองอย่างแรงกล้าส่วนหลิวเหมยเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและฉลาดเธอมีความรู้ความสามารถด้านการแพทย์และพืชสมุนไพร ทั้งฟางเฟยและหลิวเหมยต่างก็มีความรักให้กับหวังลู่ แต่หวังลู่ก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเลือกใครเป็นคู่ชีวิตเขาต้องการที่จะใช้เวลาในการพิจารณาให้รอบคอบเพราะเขาไม่อยากที่จะทำร้ายความรู้สึกของใครทั้งนั้น บทที่ 32 การกลับมาของมิตรเก่าและภารกิจใหม่ บรรยากาศของเมืองศูนย์กลางคึกคักยิ่งขึ้นเมื่อฮาชิและบาลูเสือไซบีเรียเพื่อนเก่าของหวังลู่เดินทางมาเยือนเมืองพวกเขามาถึงพร้อมกับข่าวสารจากดินแดนทางเหนือและของขวัญมากมายทั้งขนสัตว์หายากสมุนไพรและอาหารทะเลแปลกใหม่การกลับมาของทั้งคู่ทำให้เมืองศูนย์กลางคึกคักยิ่งขึ้นไปอีก นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์สำคัญอีก2เหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองศูนย์กลางนั่นคือการเปิดกีฬานักผจญภัยและกีฬาแปรธาตุกีฬานักผจญภัยเป็นสถานที่รวมตัวของเหล่านักผจญะที่ต้องการออกสำรวจโลกและทำภารกิจต่างๆส่วนกีฬาแปรธาตุเป็นสถานที่สำหรับเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุมาแลกเปลี่ยนความรู้และทักษะ หวังลู่รู้สึกตื่นเต้นกับการมาของกีฬาทั้งสองเขาเชื่อว่าการมีกีฬาเหล่านี้จะช่วยให้เมืองศูนย์กลางพัฒนาไปได้อีกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬานักผจญภัยซึ่งจะช่วยในการสำรวจและพัฒนาพื้นที่รอบๆเมือง ในขณะเดียวกันปัญหาเกี่ยวกับป่าอสูรก็ยังคงเป็นเรื่องเร่งด่วนหวังลู่จึงตัดสินใจร่วมกับฮาชิและฟางเฟยออกไปล่ามังกรดินที่อาศัยอยู่ในป่าอสูรมังกรดินเป็นสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งและดุร้ายมากการกำจัดมันจะช่วยให้การถางป่าเพื่อทำการเกษตรเป็นไปได้ง่ายขึ้น หลิวเหมยได้รับมอบหมายให้ดูแลเมืองในระหว่างที่หวังลู่และคณะออกไปทำภารกิจเธอมีความสามารถในการบริหารจัดการและสามารถดูแลเมืองได้เป็นอย่างดี บทที่ 33 แผนการล้มยักษ์และการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ การเผชิญหน้ากับมังกรดินย่อมต้องการการวางแผนที่รอบคอบหวังลู่จึงรวบรวมทุกคนเพื่อวางแผนการรบอย่างละเอียดหลังจากศึกษาพฤติกรรมและจุดอ่อนของมังกรดินแล้วหวังลู่ก็ได้วางแผนการรบที่แยบยล แผนการรบ ขั้นตอนที่ 1 ทำลายเกราะเนื่องจากเกราะของมังกรดินมีความแข็งแกร่งมากหวังลู่จึงคิดค้นระเบิดชนิดพิเศษที่มีคุณสมบัติในการกัดกร่อนเพื่อใช้ในการทำลายเกราะของมังกรดินก่อนเป็นอันดับแรก ขั้นตอนที่ 2 โจมตีจุดอ่อนเมื่อเกราะของมังกรดินถูกทำลายลงแล้วพวกเขาจะใช้ลูกธนูที่ทำจากโลหะพิเศษเจาะเข้าไปยังจุดอ่อนของมังกรดิน การแบ่งหน้าที่ หวังลู่รับหน้าที่ควบคุมการรบโดยรวมและใช้เวทมนต์สนับสนุน ฟางเฟยสร้างกำแพงลมป้องกันเพื่อคุ้มกันพรรคพวก ฮาชิใช้ดาบขนาดใหญ่โจมตีมังกรดินในระยะประชิด บาลูใช้พลังของอสูรโจมตีมังกรดินในระยะประชิด ทหารทำหน้าที่ยิงระเบิดและลูกธนู การเตรียมความพร้อม ก่อนออกเดินทางไปปะทะกับมังกรดินหวังลู่ได้จัดเตรียมอาวุธและเครื่องมือต่างๆให้กับทหารอย่างครบครันรวมถึงระเบิดกัดกร่อนและลูกธนูพิเศษที่เขาได้คิดค้นขึ้นมาเองนอกจากนี้เขายังได้ทำการฝึกฝนทหารให้มีความพร้อมในการต่อสู้กับสัตว์ร้ายอย่างเต็มที่ ความร่วมมือกัน การต่อสู้กับมังกรดินเป็นภารกิจที่อันตรายและท้าทายแต่ด้วยความร่วมมือกันของทุกคนทำให้พวกเขามีความหวังที่จะเอาชนะมังกรดินได้หวังลู่เชื่อมั่นในความสามารถของเพื่อนๆและทหารทุกนายเขาเชื่อว่าด้วยความสามัคคีและความกล้าหาญพวกเขาจะสามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆก็ตามได้ บทที่ 34 การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่สู่ชัยชนะอันแสนยากลำบาก เมื่อทุกอย่างพร้อมพวกเขาก็ออกเดินทางไปยังป่าอสูรเพื่อเผชิญหน้ากับมังกรดินตัวมหึมาเมื่อมาถึงยังจุดที่คาดว่าจะพบมังกรดินพวกเขาก็เห็นร่างยักษ์ย้ายของมันกำลังนอนพักผ่อนอยู่กลางป่า ตามแผนที่วางไว้หวังลู่สั่งให้ทหารยิงระเบิดกัดกร่อนใส่เกราะของมังกรดินทันทีระเบิดตูมตามสนั่นหวั่นไหวเกราะของมังกรดินค่อยๆละลายออกทีละน้อยมังกรดินตื่นขึ้นมาด้วยความโกรธแค้นมันร้องคำรามเสียงดังและพ่นไฟใส่กลุ่มของหวังลู่ ฟางเฟยรีบสร้างกำแพงลมขึ้นมาเพื่อป้องกันพลังโจมตีของมังกรดินแต่ด้วยความที่มังกรดินมีขนาดใหญ่โตมโหฬารหางของมันก็สามารถพาดาบผ่านกำแพงลมมาได้ฟางเฟยพยายามสุดความสามารถที่จะรักษากำแพงลมให้คงอยู่แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังของมังกรดินได้ในที่สุดหางของมังกรดินก็ฟาดใส่ฟางเฟยจนเธอกระเด็นออกไป หวังลู่เห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยฟางเฟยแต่ก็ถูกมังกรดินใช้กรงเล็บข่วนเข้าที่แขนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เห็นว่าหวังลู่ได้รับบาดเจ็บฟางเฟยและฮาชิจึงยิ่งโกรธแค้นมังกรดินเข้าไปใหญ่ทั้งสองร่วมมือกันโจมตีมังกรดินอย่างหนักแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะมันได้ หวังลู่ที่นอนอยู่บนพื้นดินได้สังเกตเห็นจุดอ่อนของมังกรดินนั่นคือดวงตาสีแดงก่ำของมันหวังลู่จึงสั่งให้ทหารทุกนายมุ่งเป้าไปที่ดวงตาของมังกรดินและยิงกระสุนเจาะเกราะใส่ไปอย่างรัวเร็ว กระสุนเจาะเกราะพุ่งทะลุเกราะของมังกรดินไปยังดวงตาของมันมังกรดินร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดและพยายามจะสลัดกระสุนออกแต่ก็ไม่สามารถทำได้ในที่สุดมังกรดินก็ทรุดตัวลงและสิ้นใจ หลังจากที่เอาชนะมังกรดินได้แล้วทุกคนต่างก็รู้สึกโล่งใจและดีใจพวกเขารวมตัวกันช่วยเหลือหวังหลู่ฟางเฟยที่ได้รับบาดเจ็บและนำร่างของมังกรดินกลับไปยังเมืองศูนย์กลาง ชัยชนะในครั้งนี้เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของเมืองศูนย์กลางมันแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความกล้าหาญของผู้คนในเมืองและเป็นการเปิดทางให้เมืองศูนย์กลางได้ขยายพื้นที่การเกษตรต่อไป บทที่ 35 การกลับมาของวีรบุรุษและการดูแลรักษาบาดแผล หลังจากการต่อสู้ที่แสนทรหดหวังลู่และฟางเฟยก็ถูกนำตัวกลับมายังเมืองศูนย์กลางชาวเมืองต่างพากันออกมาต้อนรับวีรบุรุษของพวกเขาด้วยความยินดีปรีดาที่ได้เห็นทั้งสองกลับมาอย่างปลอดภัยแม้จะบาดเจ็บสาหัสก็ตาม หลิวเหมยซึ่งเฝ้ารอคอยข่าวอยู่ที่เมืองก็รีบมาดูแลบาดแผลให้กับทั้งสองทันทีด้วยความรู้ทางด้านการแพทย์ของหลิวเหมยทำให้เธอสามารถรักษาบาดแผลของหวังลู่และฟางเฟยได้อย่างถูกวิธีเธอใช้สมุนไพรหายากหลายชนิดมาผสมผสานกันเพื่อทำยาสมานแผลและใช้เวทมนต์ช่วยเร่งการฟื้นตัวของบาดแผล วิธีการรักษาของหลิวเหมย ทำความสะอาดบาดแผลเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดบาดแผลให้สะอาดด้วยน้ำยาสมุนไพรเพื่อป้องกันการติดเชื้อ หยุดเลือดใช้สมุนไพรที่มีสรรพคุณในการห้ามเลือดมาประคบที่บาดแผล ลดอาการปวดใช้สมุนไพรที่มีสรรพคุณในการบรรเทาอาการปวดมาพอกที่บริเวณที่บาดเจ็บ เร่งการสมานแผลใช้สมุนไพรที่มีสรรพคุณในการเร่งการสมานแผลมาทาบริเวณบาดแผล ใช้เวทมนต์ช่วยนอกจากการใช้สมุนไพรแล้วหลิวเหมยยังใช้เวทมนต์ช่วยเร่งการฟื้นตัวของบาดแผลอีกด้วย การดูแลของชาวเมือง ชาวเมืองต่างพากันนำอาหารและเครื่องดื่มมาให้หวังลู่และฟางเฟยรวมถึงของขวัญต่างๆเพื่อแสดงความขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ทั้งสองพวกเขาเล่าขานเรื่องราวความกล้าหาญของหวังลู่และฟางเฟยให้ลูกหลานฟังเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี การฟื้นตัว ด้วยความเอาใจใส่ของหลิวเหมยและการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดของชาวเมืองทำให้หวังลู่และฟางเฟยฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วบาดแผลของพวกเขาค่อยๆหายดีขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดทั้งคู่ก็สามารถกลับมาทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติ บทที่ 36 การตัดสินใจครั้งสำคัญและอนาคตอันสดใส หลังจากที่หวังลู่และฟางเฟยฟื้นตัวจากบาดแผลอย่างสมบูรณ์ชีวิตในเมืองศูนย์กลางก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติอีกครั้งชาวเมืองต่างก็มีความสุขที่ได้เห็นผู้นำของพวกเขากลับมาแข็งแรง ในระหว่างที่พักฟื้นนั้นหวังลู่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับฟางเฟยและหลิวเหมยอย่างจริงจังทั้งสามได้เปิดใจถึงความรู้สึกที่ตนเองมีต่อกันและได้ตกลงปลงใจในเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งนั่นคือการแต่งงานกันทั้งสามคน การตัดสินใจครั้งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับชาวเมืองเป็นอย่างมาก แต่เมื่อได้ทราบถึงเหตุผลและความรักที่ทั้งสามมีต่อกันชาวเมืองก็ต่างให้การยอมรับและอวยพร เพื่อให้การปกครองเมืองเป็นไปอย่างราบรื่นทั้งสามจึงได้ตกลงกันว่าฟางเฟยจะรับหน้าที่ดูแลเรื่องภายนอกเช่นการทหารการค้าและความสัมพันธ์กับเมืองอื่นๆส่วนหลิวเหมยจะรับหน้าที่ดูแลเรื่องภายในเช่นการแพทย์การศึกษาและการพัฒนาเมือง ส่วนหวังลู่เองถึงแม้จะไม่ถนัดเรื่องการปกครองแต่เขาก็ยังคงมีความสามารถด้านการวิจัยและพัฒนาเขาจึงขอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการวิจัยและพัฒนาสิ่งใหม่ๆเพื่อประโยชน์ของเมืองศูนย์กลาง หลังจากที่ได้ข้อสรุปแล้วหวังลู่ก็ได้เดินทางไปยังเมืองคริสตัลและเมืองน้ำแข็งงอเพื่อแจ้งข่าวการแต่งงานและบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนให้บิดาของทั้งฟางเฟยและหลิวเหมยมาทราบทั้งสองท่านต่างก็รู้สึกยินดีกับการตัดสินใจของลูกสาวและหวังลู่พวกเขาเชื่อมั่นว่าทั้งสามคนจะสามารถนำพาเมืองศูนย์กลางให้เจริญรุ่งเรืองได้อย่างแน่นอน บทที่ 37 พิธีสมรสอันยิ่งใหญ่แห่งเมืองศูนย์กลาง ข่าวการอภิเษกสมรสของหวังลู่ฟางเฟยและหลิวเหมยแพร่กระจายไปทั่วเมืองศูนย์กลางและเมืองใกล้เคียงชาวเมืองต่างพากันเตรียมงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับสามวีรบุรุษที่ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับเมืองมาโดยตลอด การเตรียมงาน การตกแต่งเมือง เมืองศูนย์กลางถูกประดับประดาไปด้วยดอกไม้หลากสีสันธงชัยและโคมไฟระย้าสร้างบรรยากาศที่สวยงามและรื่นเริง การจัดเตรียมอาหารมีการจัดเตรียมอาหารเลิศรสมากมายหลากหลายชนิดเพื่อให้แขกผู้มีเกียรติได้ลิ้มลอง การแสดง มีการจัดการแสดงต่างๆมากมายเช่นการร้องเพลงการเต้นรำและการแสดงศิลปะเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้เข้าร่วมงาน ของขวัญ ชาวเมืองต่างนำของขวัญมาให้กับคู่บ่าวสาวเพื่อเป็นการแสดงความยินดีและอวยพรให้มีความสุข พิธีสมรส พิธีสมรสจัดขึ้นณจัตุรัสกลางเมืองภายใต้ท้องฟ้าที่สดใสมีผู้คนจากทุกสารทิศมาร่วมเป็นสักขีพยานในวันสำคัญนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น พิธีทางศาสนา เริ่มต้นด้วยพิธีทางศาสนาตามประเพณีของแต่ละคนเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ทั้งสามมีความสุขตลอดไป การกล่าวคำปฏิญาณ หวังลู่ฟางเฟยและหลิวเหมยกล่าวคำปฏิญาณตนต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติและสัญญาว่าจะรักและดูแลกันตลอดไป การแลกแหวนทั้งสามสวมแหวนให้กันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความผูกพัน การตัดเค้ก คู่บ่าวสาวร่วมกันตัดเค้กขนาดใหญ่เพื่อเป็นการฉลองวันอันเป็นมงคล การเต้นรำ หวังลู่ฟางเฟยและหลิวเหมยเต้นรำร่วมกันท่ามกลางเสียงเพลงอันไพเราะ หลังจากพิธีสมรส หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสมรสแล้วคู่บ่าวสาวก็ได้ร่วมเฉลิมฉลองกับแขกผู้มีเกียรติตลอดทั้งคืนทุกคนต่างมีความสุขและสนุกสนานกับงานเลี้ยงฉลองนี้ บทที่ 38 ฤดูหนาวที่โหดร้ายและการแบ่งปัน ฤดูกาลเปลี่ยนผ่านไปอย่างรวดเร็วเวลาล่วงเลยมาถึงฤดูหนาวอากาศที่เมืองน้ำแข็งหนาวเหน็บยิ่งกว่าเดิมหิมะตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้การเดินทางและการหาอาหารเป็นไปได้ยากลำบากประชาชนในเมืองน้ำแข็งเริ่มขาดแคลนอาหารและเชื้อเพลิง เมื่อข่าวการขาดแคลนอาหารของเมืองน้ำแข็งแพร่กระจายไปถึงเมืองคริสตัลและเมืองศูนย์กลางทั้งสองเมืองจึงตัดสินใจส่งอาหารและสิ่งของจำเป็นไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านทันทีขบวนคาราวานอบรรทุกเสบียงอาหารเดินทางข้ามผ่านเทือกเขาและป่าเขาลำเนาไพรอย่างยากลำบากเพื่อนำความช่วยเหลือไปให้ถึงมือผู้ที่เดือดร้อน เมื่อชาวเมืองน้ำแข็งได้รับความช่วยเหลือพวกเขารู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งที่เพื่อนบ้านให้ความช่วยเหลือในยามยากลำบากพวกเขาจัดงานเลี้ยงฉลองเพื่อขอบคุณเมืองคริสตัลและเมืองศูนย์กลาง ปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้น ขณะที่เมืองน้ำแข็งกำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนอาหารสัตว์อสูรที่อาศัยอยู่ในป่ารอบๆเมืองศูนย์กลางก็เริ่มขาดอาหารเช่นกันเนื่องจากสัตว์ป่าจำนวนมากอพยพย้ายถิ่นไปยังที่ที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ทำให้สัตว์อสูรต้องออกล่าอาหารในบริเวณที่ใกล้ชิดกับเมืองมากขึ้น หวังลู่และคณะจึงได้วางแผนเตรียมรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวพวกเขาสั่งให้ทหารเพิ่มความระมัดระวังในการเฝ้าระวังและเตรียมอาวุธให้พร้อมสำหรับการป้องกันเมือง บทที่ 39 การโจมตีของนกอินทรีตาแดงและการต่อสู้เพื่อปกป้องเมือง เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวสัตว์ป่าหลายชนิดเริ่มขาดแคลนอาหารและหนึ่งในสัตว์ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือนกอินทรีตาแดงซึ่งเป็นสัตว์นักล่าที่ดุร้ายและแข็งแกร่งที่สุดในป่ารอบเมือง ด้วยความหิวโหยนกอินทรีตาแดงตัวหนึ่งได้บินโฉบลงมาโจมตีเมืองศูนย์กลางโดยมีเป้าหมายหลักคือมนุษย์และสัตว์เลี้ยงพันธุ์นกอินทรีชนิดนี้มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมีอาวุธคือกรงเล็บที่แหลมคมและแข็งแรงและดวงตาสีแดงก่ำที่ส่องประกายด้วยความโหดร้าย เมื่อข่าวการโจมตีของนกอินทรีตาแดงแพร่สะพัดออกไปหวังลู่และทหารก็รีบระดมกำลังเพื่อป้องกันเมืองพวกเขาสร้างกำแพงป้องกันรอบเมืองและเตรียมอาวุธต่างๆเพื่อต่อสู้กับนกอินทรียักษ์ตัวนี้ นกอินทรีตาแดงบินวงเวียนอยู่เหนือเมืองศูนย์กลางมันส่งเสียงร้องที่น่ากลัวและพุ่งเข้าโจมตีทหารที่อยู่บนกำแพงด้วยความรวดเร็วทหารพยายามยิงธนูและขว้างหินใส่แต่นกอินทรีก็สามารถหลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่ว ด้วยพละกำลังที่เหนือกว่านกอินทรีตาแดงสามารถทำลายกำแพงป้องกันบางส่วนได้และบินลงมาจิกกัดทหารที่อยู่ด้านล่างทหารหลายนายได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งนี้ หวังลู่เห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีจึงตัดสินใจนำทหารกลุ่มหนึ่งบินขึ้นไปต่อสู้กับนกอินทรีบนท้องฟ้าพวกเขาใช้เชือกผูกติดกับลูกศรยิงไปยังตัวของนกอินทรีเพื่อดึงมันลงมาให้ต่ำลงแต่ก็ยังไม่สามารถทำให้นกอินทรีตกจากท้องฟ้าได้ ในขณะที่การต่อสู้ยังคงดำเนินอยู่นกอินทรีตาแดงก็ได้ฉวยโอกาสจับตัวทหารคนหนึ่งขึ้นไปบนอากาศและบินกลับไปยังรังของมัน เพื่อนำไปเป็นอาหาร การโจมตีของนกอินทรีตาแดงครั้งนี้สร้างความเสียหายให้กับเมืองศูนย์กลางเป็นอย่างมากทั้งอาคารบ้านเรือนและป้อมปราการได้รับความเสียหายและมีทหารหลายนายเสียชีวิตแต่ชาวเมืองก็ไม่ยอมแพ้พวกเขาร่วมกันซ่อมแซมเมืองและเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีครั้งต่อไป บทที่ 40 อาวุธใหม่เพื่อปกป้องเมือง จากเหตุการณ์การโจมตีของนกอินทรีตาแดงที่ผ่านมาหวังลู่ตระหนักดีถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศเขาจึงได้ทุ่มเทเวลาในการคิดค้นและออกแบบอาวุธใหม่เพื่อใช้ในการป้องกันเมืองให้ดียิ่งขึ้น อาวุธใหม่ ปืนฉมวกโซ่เหล็ก อาวุธชิ้นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับสัตว์ปีกขนาดใหญ่โดยเฉพาะนกอินทรีตาแดงปืนฉมวกโซ่เหล็กนี้มีลักษณะเด่นดังนี้ ปืนใหญ่ ตัวปืนถูกติดตั้งอยู่บนกำแพงเมืองโดยมีขนาดใหญ่และแข็งแรงพอที่จะยิงฉมวกที่มีน้ำหนักมากออกไปได้ ฉมวก ปลายของโซ่เหล็กจะเป็นฉมวกแหลมคมทำหน้าที่ในการแทงและเกี่ยวร่างของเป้าหมาย โซ่เหล็ก โซ่เหล็กมีความยาวพอสมควรเพื่อให้สามารถยิงขึ้นไปถึงนกอินทรีที่บินอยู่บนท้องฟ้าได้และมีความแข็งแรงทนทานพอที่จะดึงร่างของนกอินทรีลงมาได้ ลูกตุ้มที่ปลายอีกด้านหนึ่งของโซ่เหล็กจะมีลูกตุ้มน้ำหนักมากทำหน้าที่เพิ่มแรงดึงเมื่อฉมวกเกี่ยวติดกับเป้าหมาย หลักการทำงาน เมื่อนกอินทรีบินเข้ามาใกล้เมืองทหารจะยิงฉมวกโซ่เหล็กออกไปฉมวกจะพุ่งทะลุอากาศไปยังเป้าหมายเมื่อฉมวกเกี่ยวติดกับร่างของนกอินทรีลูกตุ้มที่ปลายโซ่จะแกว่งไปมาด้วยแรงเหวี่ยงทำให้ร่างของนกอินทรีถูกดึงรั้งลงมาและในที่สุดก็จะตกลงมาสู่พื้นดิน กระบวนการผลิต หวังลู่ได้มอบหมายให้ช่างฝีมือที่มีฝีมือดีที่สุดในเมืองมาช่วยกันผลิตอาวุธชิ้นนี้โดยแบ่งงานกันทำตามขั้นตอนดังนี้ การหล่อโลหะ ช่างเหล็กได้หล่อโลหะเพื่อสร้างตัวปืนฉมวกและลูกตุ้มโดยเลือกใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงและทนทานสูง การตีเหล็ก ช่างตีเหล็กได้นำโลหะที่หล่อได้มาตีขึ้นรูปให้เป็นชิ้นส่วนต่างๆของอาวุธ การประกอบ ช่างฝีมือได้นำชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบเข้าด้วยกันจนได้เป็นปืนฉมวกโซ่เหล็กที่สมบูรณ์ การติดตั้ง เมื่อผลิตอาวุธเสร็จสิ้นแล้วช่างฝีมือก็ได้นำไปติดตั้งบนกำแพงเมืองตามจุดที่วางแผนไว้ การเตรียมพร้อม หลังจากที่ปืนฉมวกโซ่เหล็กถูกผลิตและติดตั้งเสร็จสิ้นหวังลู่ก็ได้สั่งให้ทหารฝึกการใช้งานอาวุธชนิดนี้เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วและแม่นยำเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเมืองศูนย์กลางก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับการโจมตีของนกอินทรีตาแดงอีกครั้ง